สวัสดีค่ะ คุณคนดูและคนฟังนะคะ คนที่ดูก็ทั้งดูและฟังไปด้วย คนที่ฟังเปิดเอาไว้แล้วก็ทำนั่นทำนี่แล้วก็ฟังอย่างเดียวนี่คือคุณคนฟังนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้มีเรื่องจากผู้ฟัง <laughs> และผู้ดูทางบ้านนะคะ เป็นสาวลาวท่านหนึ่งนะ อยู่ที่อเมริกานะคะ มีสามีเป็นอเมริกันนะคะ มีเรื่องของญาติเขาที่อยู่อเมริกานะคะ เขาเล่าเป็นภาษาอังกฤษมา เพราะว่าเขาเขียนภาษาไทยไม่เป็นนะคะ แต่เขาฟังแล้วเขาพูดได้นะคะ เขาให้รายละเอียดตั้งแต่ปี ตั้งแต่ตัวเลขที่เป็นเงินเกี่ยวข้องของเรื่องนี้นะ โบน่ะไม่พูดถึงรายละเอียดปีและเลขนะ เพราะโบจำไม่ได้นะคะ โบจะเล่าให้ฟังนะคะ เป็นใจความที่น่าเอาไปคิดนะคะ ใครที่ฟังแล้วใช้เรื่องนี้เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตตัวเองนะคะ ยังไงให้ดีก็เอาไปคิดกันเองนะคะ เราจะไม่วิจารณ์คนในเรื่องและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือพฤติกรรมของบุคคลในเรื่องนะคะ เป็นเรื่องเอามาเล่าเพื่อเตือนใจเตือนสตินะคะของใครก็ได้ที่มาฟังแล้วไปสะกิดให้คิดนะคะ ใครที่ฟังแล้วไม่รู้เลยว่านิทานเรื่องนี้สอนอะไร ก็ฟังเป็นบันเทิงไปนะคะ ขอบคุณที่มาฟังที่สำคัญคือขอบคุณคนที่เอาเรื่องมาให้นะคะ เป็นเรื่องจริงแค่ไหนเราจะไม่พูดถึงนะคะ จริงหรือเรื่องแต่งหรืออย่างใดโบ๊ทไม่รู้นะคะ เขาเล่าว่านี่เป็นเรื่องจริงของคนที่เขารู้จักโบ๊ทก็เชื่อตามที่เขาเล่านั่นแหละนะคะโบ๊ทไม่ได้ยืนยันมั่นเหมาะนะ เพราะโบ๊ทไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะ เรื่องเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี
1990
ที่ประเทศลาวนะคะ เจ้าของเรื่องบอกว่าเขาได้รู้จักกับสามีอเมริกันของเขา เพราะว่าสามีอเมริกันเนี่ยไปประเทศลาวกับสามีอเมริกันของญาติคนนี้แหละในปี 2008 นะคะ แล้วก็ได้รู้จักแล้วก็มาแต่งงานอันนี้เขาไม่ได้พูดถึงตัวเขาอะนะ แล้วโอ๊ตก็ไม่ได้ถามรายละเอียดว่าสามีเขามีความสัมพันธ์ยังไงกับสามีของญาติยังไง อะไรที่คุณมีคำถาม แล้วโอ๊ตไม่ได้เล่า นั่นคือ ป้าโอ๊ตไม่ได้ถามรายละเอียดเขานะคะป้าโอ๊ตแค่อ่านแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ป้าโอ๊ตไม่ยุ่งเกี่ยวอยู่แล้วในเรื่องของส่วนตัวเขาไม่ได้มาปรึกษาป้าโอ๊ตเขาเห็นว่าป้าโอ๊ตน่ะเล่าเรื่องแล้วก็เรื่องที่ป้าโอ๊ตเล่าเนี่ยมีสาระหรือมีข้อคิดอะไรที่ทำให้คนฟังและคิดตามเป็นประโยชน์เขาคงคิดแบบนี้โอ๊ตนึกนะก็เลยเอาเรื่องนี้มาบอกนะคะ เริ่มนะคะโบ๊ทมีแท็บเล็ตมาเพราะว่าโบ๊ทเก็บเรื่องไว้ในนี้เผื่อบางตอนโบ๊ทจำไม่ได้เรื่องเนี่ยเกิดที่เวียงจันทร์นะคะสมมุติชื่อน้องที่เป็นญาติของคนเล่าชื่อว่าน้องฟ้าแล้วกันนะคะเขาให้ชื่อสมมุติมาไม่ใช่ให้ชื่อจริงแล้วโบ๊ทก็เปลี่ยนชื่อสมมุติไปตามที่โบ๊ทอยากเรียกดีกว่าโบ๊ทไม่ใช้ชื่อสมมุติที่เขาให้นะเขาก็ให้เป็นชื่อสมมุติมาเหมือนกัน น้องฟ้าเนี่ยนะเป็นเด็กสาวอายุ14นะคะเรียนจบแค่ม.3 เท่านั้นเพราะว่าบ้านจนนะน้องฟ้าบ้านจนนะคะพ่อแม่มีลูก8คนนะคะไม่รู้ว่าน้องฟ้าเป็นคนที่เท่าไหร่ไม่ได้บอกเอาไว้นะคะพ่อแม่ให้น้องฟ้าเนี่ย ไป ซื้อผักน่าจะซื้อผัก <laughs> ไปขายที่ตลาดนะเพื่อจะเอาเงินมาจุนเจือครอบครัวน้องฟ้าไม่ได้ขายผักอย่างเดียวนะคะน้องฟ้าไปเป็น เมียน้อย ของนักธุรกิจที่ลาวเนี่ยแหละเมียน้อยก็คือเป็นความลับใช่ไหมไม่ได้เปิดเผยอะว่าตัวเองอะไปเป็นเมียน้อยตัวเองก็ยังคงไปขายผักปกติ นักธุรกิจให้เงินส่งเสียเลี้ยงดูว่างั้นนะคะระยะเวลาผ่านไปอยู่มาวันหนึ่งโบ๊ทบอกแล้วนะโบ๊ทไม่บอกรายละเอียดในเรื่องของเวลานะเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยก็คือตั้งแต่ปี1
1990
น้องฟ้าอายุ14จนถึงณปัจจุบันน้องฟ้าอายุ40กว่าปี2024เนี่ยน้องฟ้าอายุ40กว่าแล้วนะคะก็เป็นเรื่อง30กว่าปีนะ น้องฟ้าก็รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เป็น ลูกครึ่งอเมริกันลาวนะคะแล้วลูกครึ่งเนี่ย ก็ชอบพอน้องฟ้าคือคนนี้เขากลับไปบ้านนะคะคนแรกเป็นนักธุรกิจ ลาวนะคะที่เป็นป๋า เลี้ยงเด็ก <laughs> เลี้ยงน้องฟ้านี่แหละเมื่อรู้จักกับลูกครึ่งอเมริกันลาวนี่ผู้ชายคนที่สองนะชอบน้องฟ้าเพราะน้องฟ้าสวยน่ารักเด็กสาวไงน้องฟ้า อยากมาอเมริกาก็มีความสัมพันธ์กันไม่ใช่มีความสัมพันธ์ทางกายไม่ได้พูดอย่างนี้หมายถึง มีการพบปะพูดคุยกันอันนี้โบ๊ทพูดรายละเอียดให้นะภาษาอังกฤษคือ relationship ก็คือเป็นแฟนกันในระยะเวลา6เดือนนะคะก็แต่งงานพอแต่งงานไปแล้วเนี่ยก็ทำเรื่องทำวีซ่าแต่งงานไปจนน้องฟ้าได้วีซ่าแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อเมริกานะคะกับคนที่สองนะผู้ชายคนที่สองผู้ชายคนแรกคือป๋านะป๋าลาวเมื่อมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยตอนนั้นน้องฟ้าอายุ18ก็4ปีนะจาก14 18น้องฟ้าอายุ18แล้วมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยน้องฟ้าก็ทำงานนะคะไปทำงานที่ ร้านอาหารเป็นผู้ช่วย ในครัวก็ว่าไปเพราะอะไรเพราะ ผู้ชายที่เป็นสามีคนเนี้ยคนที่สองนี่เป็นสามีคนแรกเป็นป๋า เขาเป็นเชฟอยู่ที่ร้านอาหารไทยแล้วน้องฟ้าก็พบว่าสามีเชฟเนี่ยไม่ใช่ผู้ชายดีอย่างที่น้องฟ้าคิดและตัดสินใจแต่งงานกับเขา จนได้มาอยู่อเมริกาผู้ชายขี้เหล้า แล้วเวลาเมาเนี่ยนะก็พูดไม่ดีแล้วก็มีการทำร้ายร่างกายน้องฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ติดพนันนะคะน้องฟ้าเนี่ยก็ทำงานงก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 เลย เงินของสามีลูกครึ่งเนี่ย น้องฟ้าไม่เคยเห็นหรอกเพราะว่า ฮีเอาไปลงขวดหมดฮีเอาไปเล่นพนันหมด แล้วก็มาทำร้ายร่างกายอีกน้องฟ้าก็อัดวิดีโอไว้ อัดเสียงไว้อย่าถามว่าเอาเวลาตรงไหนไปกดอัดอันนี้ไม่รู้นะคะใครที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าเขาทำยังไงครั้งแรกๆก็คงยังไม่ได้ทำหรอกพอโดนบ่อยๆเนี่ยเขาก็ต้องมีวิธีของเขาแหละว่าเขาจะเก็บหลักฐานยังไงพวกก็ไปอ่านในกลุ่มคนไทยนะที่เขามาปรึกษากันเวลามีปัญหาสามีภรรยาทำร้ายกันอย่างเงี้ยแล้วจะเอาไปเป็นหลักฐานอะอันนี้ไม่รู้เพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์แล้วก็ไม่ได้อยากมีด้วยก็สรุปว่าน้องฟ้าเนี่ยมีวิดีโอมีคลิปเสียงตอนที่สามีลูกครึ่งลาวอเมริกันเนี่ยเขาทำร้ายเขาด่านะคะน้องฟ้าก็ทำงานเก็บเงินนะคะส่วนสามีเหรอ สามีก็ไม่ให้เงินแล้วก็ไม่ได้ส่งเสีย เงินไปที่บ้านครอบครัวของน้องฟ้าที่ลาวด้วยน้องฟ้าก็ต้องทำงานหาเงินเก็บเงินเองเพื่อจะส่งไปที่บ้านที่ลาวไง เขาไม่ได้มีเฉพาะตัวเขาเองไง แล้วเงินที่หามาได้ยังถูกสามีขี้เมาติดพนันเอามาใช้อีกเขามีตัวเลขนะคนที่เล่าเนี่ยเขามีตัวเลขบอกด้วยว่าเท่าไหร่แต่โบทไม่พูดถึงตัวเลขนะคือมันไม่ใช่รายละเอียดที่จะต้องรู้ เอาเป็นใจความที่ควรรู้ฟังไปนะคะ น้องฟ้าก็อยู่อย่างเงี้ย อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไป4 ปีอะคุณไม่ไหวแล้วทนไม่ไหว น้องฟ้าก็ฟ้องหย่าสิ น้องฟ้าก็ฟ้องหย่าเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะเขาก็มีบัญชีร่วมชื่อมันทั้งสองคน เพราะฉะนั้นก็เบิกเงินได้ทั้งสองคน น้องฟ้าเนี่ยเบิกเงินในบัญชีเอามาใช้ตามสมควรค่าน้ำค่าไฟค่าบิลค่าใช้จ่ายต่างๆ ส่วนสามีติดเหล้าติดพนัน เบิกออกมาเยอะเลย เบิกมาทีละเยอะ เอาไปเข้าบ่อนอ่ะโพสพูดของโพสเองเอาไปเข้าบ่อน ไม่รู้เขาติดพนันแบบไหนนะ จนในที่สุดน้องฟ้าก็ไม่ไหวแล้ว น้องฟ้าก็ฟ้องหย่านะคะ ฟ้องหย่า สิ่งที่น้องฟ้าได้ น้องฟ้าก็ได้รถที่ตัวเองใช้นะคะ น้องฟ้าก็ได้ทุกสิ่งอย่างที่เป็นเงินเป็นของที่น้องฟ้าหามาได้ ส่วนสามีได้รถที่เขาใช้1คัน เท่านั้นกับเสื้อผ้าเท่านั้น น่าจะมีคำสั่งศาลด้วยแหละ เพราะเขาบอกว่าสามีของน้องฟ้าเนี่ย เข้าใกล้น้องฟ้าไม่ได้ภายใน ระยะเท่านี้ อาจจะเป็นระยะ10 ไมล์ 20 ไมล์อย่างเงี้ยเขาจะมีกำหนดนะ คืออันนี้คือข้อมูลที่เขาบอกไว้นะคะ ระยะเวลาก็ผ่านไปอีกนะคะ น้องฟ้าเนี่ยไปเรียนนวดนะคะขอย้อนกลับไปตอนที่น้องฟ้าอยู่ลาวนิดนึงป้าโอ๊ตเพิ่งนึกออก น้องฟ้าเนี่ย เขาอะไปเรียนภาษาอังกฤษในเมืองด้วยนะ คือบ้านเขาคงจะอยู่ในหมู่บ้านแหละ แล้วเขาก็ไป รับผักซื้อผักในเมืองเวียงจันทร์แล้วก็ไปเป็นเมียน้อย แล้วก็ได้ไปเรียนภาษาอังกฤษของเขาด้วยนะ เขาก็เลยพอพูดภาษาอังกฤษได้นะ คราวนี้ย้อนกลับมาพอถึงตอนที่เลิกแล้วเนี่ย น้องฟ้าก็ ทำงานเป็นทั้งงานในครัวเป็นทั้งพนักงานเสิร์ฟด้วย แล้วก็เจียดเวลาไปเรียนนวดด้วยนะ เพราะว่าน้องฟ้ามีภาระที่บ้านไง มีน้องมีครอบครัวที่เหลืออยู่บ้านตั้ง7คนน่ะ แล้วพ่อแม่อีกอะ ทำงานหนักมากนะคะ จนเรียนจบ พอเรียนจบเนี่ยก็ไปทำงานร้านนวด แล้วลูกค้าของน้องฟ้าผู้หญิงคนนึงนะคะ เป็นผู้หญิงที่รวยก็มานวด แล้วก็ชอบการนวดของน้องฟ้ามาก ก็แนะนำสามีของตัวเองเนี่ยให้รู้จักกับน้องฟ้า สามีเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับบ้าน มีรายได้เท่าไหร่คิดเอาเองรวยอะ่ะ คือเวลาเมียอยากได้อะไรยังไงเงี้ยฮีไม่ขัดนะ เพราะอันนี้เดี๋ยวมาเกี่ยวเนื่องกับน้องฟ้าไง ภรรยาเนี่ยเป็น มะเร็งมีชีวิตอยู่ไม่นานนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยน้องฟ้ากับสามีก็ได้แต่งงานกันสามีของลูกค้าที่เสียชีวิตไปนะลูกค้าแนะนำสามีให้น้องฟ้ารู้จัก เพราะว่าสามีเนี่ยทำงานเครียดปวดหัว อยากให้น้องฟ้าเนี่ยนวดให้จะได้ผ่อนคลายอาการเครียดอาการปวดหัวไง ตอนที่ภรรยาที่เป็นลูกค้าน้องฟ้ายังมีชีวิตอยู่อ่ะเขาไม่ได้มีแบบเรื่องชู้สาวไม่ใช่นะพอภรรยาเสียแล้วไง แล้วสามีของลูกค้าที่เสียเนี่ยเขาก็รู้จักน้องฟ้าแล้วเพราะว่าให้น้องฟ้านวดเพื่อจะช่วยในเรื่องความเครียดไงก็เลยแต่งงานกันพอแต่งงานแล้วเนี่ยชีวิตน้องฟ้าก็เปลี่ยนไปเลยเพราะว่าผู้ชายคนนี้อันนี้สามีคนที่สองแล้วนะผู้ชายคนนี้รวยเป็นนัก ธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะน้องฟ้า ไม่ต้องทำงานแล้วนะคะน้องฟ้าไม่ต้องทำงานแล้วพอมีสามีแล้วเนี่ยน้องฟ้าก็จะใช้ข้าวของแบรนด์เนมตั้งแต่หัวจนเท้าหมดเลยไม่ใช่น้องฟ้าคนเดิมแล้วนะทุกอย่างเป็นแบรนด์เนมหมดอยากได้อะไรชี้นิ้วปื๊ดได้เลยสามีไม่สนใจหรอกว่าจะราคาเท่าไหร่เอามาให้หมดนะคะน้องฟ้าใช้เงินเขาใช้คำพูดคนที่เล่าบอกว่าสาดน้ำออกนอกหน้าต่างเลยสาดน้ำเทน้ำทิ้งเงี้ยคือใช้เงินเป็นว่าเล่นทางสามีคนที่สองที่เป็นฝรั่งเนี่ย ก็สอน น้องฟ้าเนี่ยทั้งดื่มเหล้าก็ไม่เป็นเล่นการพนันก็ไม่เป็นอย่างเงี้ยนะคือเรื่องสำมะเลเทเมาอะไรเงี้ยน้องฟ้าไม่เป็นเลยก่อนหน้านั้น พอมีสามีคนที่สองเนี่ยเขาสอนเพราะว่าสามีเนี่ยบางครั้งก็พาลูกค้าไป entertain ไปสันทนาการก็พาเมียไปด้วยเมียก็คือน้องฟ้าเนี่ย แล้วก็ไปดื่มไปชนก็ว่ากันไปอะนะน้องฟ้าก็คือเข้าสังคมเป็นเพราะสามีคนรวยเนี่ยแหละน้องฟ้ากับสามีก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกสาวที่น่ารักเมื่อมีลูกแล้วเนี่ยน้องฟ้าก็ไม่ไปไหนมาไหนสามีก็ไปคนเดียวและไปหาลูกค้าคนเดียวไปติดต่อใครๆคนเดียวอย่างนี้น้องฟ้ายังคงช้อปปิ้งเมื่อมีลูกก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกกับสามีและก็เลี้ยงลูกพอเลี้ยงลูกก็ยังช้อปปิ้งได้นะคะช้อปปิ้งออนไลน์ไงแต่เดี๋ยวก่อนเขายังทำงานอยู่นะ เมื่อออกไปข้างนอกกับสามีไม่ได้สามีก็เลยสร้างพื้นที่ที่อยู่กับบ้านแหละโบ๊ทไม่รู้หรอกนะว่าเขาอยู่ตรงไหนยังไงเพราะสิ่งที่โบ๊ทรู้คืออเมริกาเขาจะมีกฎหมายว่าที่ทำงานคืออีกที่หนึ่งที่พักคืออีกที่หนึ่งแต่นี่เขาพูดถึงว่าก็ สร้างสถานที่ขึ้นมาที่ไม่ต้องออกจากบ้านอาจจะเป็นบริเวณใกล้ๆกันยังไงอันนี้ไม่รู้นะก็ให้รับนวดโดยที่ไม่ต้องไปไหนไกลนางก็ทำเป็นพาร์ทไทม์ทำแค่สัปดาห์ละ2วันวันละ4ชั่วโมงเท่านั้นนะคะแล้วเงินได้มาก็เก็บใช้คนเดียวนะคะอย่างป้าโอ๊ตโอ๊ตทำงานมาโอ๊ตก็เก็บใช้คนเดียวเหมือนกันนะคะเพราะโอ๊ตทำงานมาได้น้อยแต่สามีโอ๊ตไม่ได้รวยเหมือนสามีที่2ของน้องฟ้านะคะวันหนึ่ง น้องฟ้าก็มีความอาจจะเบื่อหน่ายอย่างเงี้ยนางก็เลย ออกไป บันเทิงเริงรมย์ข้างนอกแล้วก็จ้างคนมาเลี้ยงนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่มีลูกแล้วแล้วก็มีสามีรวยแล้วแล้วก็น้องฟ้าไม่อยากทำงานนวดแล้วน้องฟ้าก็ไปสัมมาเลเทเมาหาความสุขความบันเทิงอย่างงี้นะคะ
ลูก
จนสามีเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรหรอกเขาก็ได้เดินทางไปที่ลาวมาคุยถึงลาวก่อนโป๊ตไม่ได้เรียบเรียงอย่างที่เขาส่งมาหรอกนะเพราะโป๊ตจำเรียงลำดับไม่ถูกพอเขามีสามีรวยแล้วเนี่ยเขาก็ไปลาวกันแล้วก็ สามีของคนที่เล่าก็ไปด้วยครั้งนั้นแหละที่บอกไปตอนต้นว่าไม่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์เขายังไงไม่ถามนะคะเอาเป็นว่าคนที่เล่าก็รู้จักสามีเขาตอนที่น้องฟ้ากับสามีรวยไปที่ลาวนี่แหละเพราะเขาไปด้วยกันนะคนที่เล่าบอกว่าครอบครัวของเขาเองเนี่ยพ่อแม่เนี่ยก็ มีตังค์มีอันจะกินมีฐานะดีกว่าหลายๆครอบครัวที่ลาวแหละแต่พ่อแม่เขาเนี่ยสอนให้รู้จักเก็บหอมรอมริบใช้จ่ายอย่างคุ้มค่าอะไรดีๆนะทำนองนี้แหละส่วนสามีเขาเองก็เป็นคนที่สอนเงินต้องไปใช้ในการลงทุนหรือไปใช้ทำอะไรให้มันมีการงอกเงยไม่ใช่ใช้สุรุ่ยสุร่ายอันนี้คือที่เขาบอกนะคนที่เล่าเนี่ยมาถึงน้องฟ้าน้องฟ้าก็ไปที่ลาวแล้วก็ไปซื้อที่ดินหลายๆแปลงเลยให้พ่อแม่ซื้อรถใหม่สร้างบ้านใหม่ให้พ่อแม่คือมีเงินแล้วไงสามีรวยแล้วไง ทุกอย่างดูดีดูดีอันนี้คือก่อนที่จะมีลูกนะดูดีหมดเลยนะคะ แต่พอกลับมามีลูกแล้วก็อย่างที่เล่าไปแล้วเมื่อกี้นะคะ คราวนี้ก็มาถึงโควิดช่วงโควิดมาบริษัทของสามีน้องฟ้าก็เจ๊งไงพอบริษัทเจ๊งเงินมันก็ไม่มีมากเข้าเดิมแต่ น้องฟ้า เปลี่ยนนิสัยการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้ น้องฟ้าก็ต้องกลับไปทำงานนวด เต็มเวลาเหมือนเดิมนะคะ จากที่เคยทำแป๊บเดียวก็ทำเป็นเวลาเต็มเวลาเลยเงินเหรอที่ได้มาเขาไม่ได้เอามาให้สามีไม่ได้แบ่งใช้นะเขาใช้เองส่วนสามีเกษียณนะคะ สามีก็กินเงินเกษียณก็ใช้เงินเกษียณเนี่ยจ่ายค่าไฟฟ้าค่าน้ำค่าบิลต่างๆเขายังคงอยู่ด้วยกันแต่แยกห้องกันอยู่เนื่องจากสามี อายุ 77น้องฟ้าอายุ 40 กว่า น้องฟ้ายังมีความต้องการทางเพศ สามีให้ไม่ได้แล้วเพราะสามีชรามากแล้วน้องฟ้าก็เอาเลยไปเที่ยวเสมเลเทเมาข้างนอกนั่นแหละ น้องฟ้าก็ยังใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็ต้องทำงานหนักคือเขาไม่ได้บอกรายละเอียดอีกว่าแล้วยังไงนะก็คือเหตุการณ์เป็นอย่างนี้น้องฟ้าเนี่ยยังคงติดต่อกับป่าที่ลาวอยู่เป็นช่วงๆต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยนะ30 ปีอะแต่เขาไม่ได้บอกว่ามันถี่ขนาดไหนเขาบอกเป็นช่วงๆเนี่ยยังคงติดต่ออยู่ แล้วน้องฟ้าก็กลับไปลาวคนเดียวโดยที่สามีแก่ไม่ได้ไปด้วยสามีชราแก่ไม่สุภาพ <laughs> สามีชราไม่ได้ไปด้วยน้องฟ้าไปคนเดียว พอน้องฟ้าไปลาวน้องฟ้าไป บอกพ่อกับแม่ว่าจะเอาที่ดินคืน จะเอาบ้านคืนจะเอารถคืนอะไรก็ว่าไปอะนะแล้วก็ให้โอนชื่อมาเป็นของตัวเองพอเป็นของตัวเองตัวเองเอาไปขายได้ที่โป๊ก็คิดต่อของยอดไปนะว่าที่ดินบ้านต่างๆมาก็ขายแต่เขาไม่น่าจะถึงกับขายบ้านหรอกเพราะยังไงพ่อแม่ลูกๆหลานๆพี่น้องก็ต้องอยู่ในนั้นเขาน่าจะขายที่ดินแหละเขาก็ยังติดต่อกับป๋าอยู่เพราะว่าคนที่เล่าบอกว่า ตอนที่น้องฟ้ากลับไปลาวคนเดียวเนี่ย เขาก็ ไป ที่ต่างๆในลาวอ่ะ ไปกับป๋านะคะป๋าก็คงให้ตังค์ด้วยแหละอ่ะก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือน้องฟ้าเนี่ยมีแฟนมีกิ๊กดีกว่าเพราะเขายังไม่ได้หย่ากับสามีคนที่สองที่รวยและล้มละลายอ่ะเขายังไม่ได้หย่ากันสามีอยู่ที่อเมริกาแต่น้องฟ้าเนี่ยมาที่ลาวแล้วก็ไปมีกิ๊กอายุ22ด้วยนะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เขาเล่าสามีปัจจุบันณตอนนี้นะสามีที่เป็น คนรวยแล้วล้มละลายเนี่ยอายุ81ยังทำงานอยู่บริษัทไม่ใช่บริษัทตัวเองแต่เขายังมีความรู้ในธุรกิจที่เขาทำก็เลยไปเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ เพื่อจะมีเงินเอาไว้ส่งให้ลูกสาวเรียน ลูกสาวอายุ16นะคะพ่อต้องส่งเพราะอะไรโป๊ดเดานะเขาไม่ได้พูดถึงน้องฟ้านะเรื่องว่าน้องฟ้าช่วยเหลือการเงินหรือเปล่าแต่โบ๊ทเดาว่าน้องฟ้าไม่น่าจะช่วยเหลือการเงินค่าเทอมลูกหรืออะไรเพราะน้องฟ้ากลับไปลาวไงน้องฟ้ากลับไปหา กิ๊กอายุ22ซึ่งก็ไม่รู้ว่าน้องฟ้าจะถูก กิ๊กหลอกเอาเงินหรือเปล่าเพราะน้องฟ้ามีที่ดินไงก็คงไปขายที่ดินหรือ ไปขายทรัพย์สินอะไรก็ไม่รู้นะก็จบเท่านี้นะคะเขามีในเรื่องของตัวเลขเงินที่ตอนอยู่กับสามีขี้เมาติดพนันเนี่ยสามีอ่ะถอนเงินออกมาเท่านี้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  เพื่อไปเล่นการพนันซึ่งเป็นเงินที่ น้องฟ้าเป็นคนหามาไง ก็โชคดีตรงที่หย่ากันไปได้เนี่ยแหละ แต่ตอนชีวิตที่ร่ำรวยแล้วน้องฟ้าก็นิสัยเปลี่ยนก็จะเห็นหลายคนที่เราเห็นใน YouTube อะนะมันก็เหมือนในละครแหละ กิ้งก่าได้ทองเงี้ยเปรียบเทียบแบบนี้ก็ได้แต่น้องฟ้าเราไม่ไปพูดถึงน้องฟ้านะเดี๋ยวจะบอกแม้ตอนแรกโบ๊ทบอกว่าไม่ให้วิจารณ์อันนี้ไม่ใช่แล้วน้องฟ้าจบแล้วอันนี้มาพูดถึงที่เราเห็นในละครที่เขาเปรียบเทียบสุภาษิตว่ากิ้งก่าได้ทองคือ พอได้แล้วอ่ะ แล้วก็พยายามชูคอถึงแม้มันจะหนักก็พยายามชูให้มันอยู่ไม่ยอมรับว่ามันหนัก แล้วก็ปล่อยมันเถอะอย่างเงี้ยก็อยากจะชูคออยู่ตรงนั้นโป๊ดเปรียบเทียบผิดหรือเปล่าอ่ะถ้าเปรียบเทียบผิดก็ หา คำสุภาษิตและคำพังเพยมาให้หน่อย ประมาณหนึ่งว่า <laughs> จนแล้วยอมรับไม่ได้อ่ะยอมรับความจนไม่ได้ก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยต้องกระเสือกกระสนแล้วก็ลำบากเพื่อที่จะ รักษา ภาพตัวเองรักษาชีวิตตัวเองตอนนี้พอนึกไปถึงละครเทพบุตรจุฑาเทพตอนนี้ที่ดุจอัปสรน่ะเขามีแม่แล้วแม่เขาเคยอยู่ในวังแล้วเขาถูกทำร้ายจิตใจอะนะเขาก็รักสวยรักงามรักสบายเขามามีสามีใหม่คือพ่อของดุจอัปสรน่ะที่เป็นคนธรรมดาแต่เขาก็เป็นนักธุรกิจไงนางก็ยังคงคิดว่าชีวิตนางอ่ะสวยหรูเลิศเลออ่ะแล้วทำให้ชีวิตนางตกต่ำอันเนี้ยเป็นเหมือนกันแบบนี้แหละนะเท่านี้นะคะไว้เขามีเรื่องมาเล่าอีกแล้วโบ๊ทจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ คุณฟังแล้วคุณได้ ข้อคิดอะไรยังไงกันบ้างคุณก็เอาไปใช้ ในการใช้ชีวิตดำรงชีวิตตัวเองให้เป็นประโยชน์ก็แล้วกันนะคะตัวละครที่เล่าเนี่ยเขาเป็นยังไงต่อไปอนาคตเขาเราไม่รู้เลยอ่ะ อย่าไปเดาเลยคุณแล้วก็อย่าไปออกความคิดเห็นเพราะว่า ชีวิตจริงอ่ะ เราไม่รู้ว่าคนที่เขาประสบจริงๆอ่ะ เขาเป็นยังไงจะเจ็บปวดแค่ไหนทรมานแค่ไหนอ่ะเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้ประสบด้วยตัวเองนะคะ เอาเรื่องราวมาเป็นคติข้อคิดอุทาหรณ์และแนวทางให้เราใช้ชีวิตกันไปให้ดีๆดีกว่านะคะขอบคุณคนที่เอาเรื่องมาเล่าให้ฟังและขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาฟังเข้ามาดูนะคะขอให้มีความสุขค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ